แย่แน่ๆครับ ถ้าท่านคิดว่า ห้า สิ่งนี้ครับเป็นอาหารสุขภาพครับสวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องนะครับ แย่แน่ๆครับ ถ้าท่านคิดว่า ห้า สิ่งนี้ครับเป็นอาหารสุขภาพครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ สรุปนะครับ แย่แน่ๆครับ ถ้าท่านคิดว่า ห้า สิ่งนี้เป็นอาหารสุขภาพครับ อาหารชนิดแรกครับ นั่นก็คือน้ำอัดลม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ บอกเลยครับน้ำลมน้ำอัดลม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยิ่งดื่มยิ่งอ้วนครับ ถามว่าเพราะอะไร ถ้าท่านทานน้ำอัดลมที่มีความหวาน ท่านจะติดหวาน เวลาท่านไปทานอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะรู้สึกไม่ค่อยหวาน ท่านก็จะเผลอเลอในการที่จะเติมน้ำตาล ปรุงรสให้มันหวาน แบบนี้เขาเรียกว่าอ้วนแบบทางอ้อมนะครับ คราวนี้เจอแบบอ้วนแบบทางตรงบ้าง ไอ้น้ำอัดลม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับ ทำให้ท่านอ้วนแบบทางตรง แปลกใจไหมฮะ ทั้งๆที่แคลอรี่มัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่น้ำตาลมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คืองี้ฮะ สารทดแทนความหวานที่อยู่ในน้ำอัดลม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันมีฤทธิ์กระตุ้นอินซูลิน และเมื่ออินซูลินเนี่ยโดนกระตุ้นบ่อยๆเนี่ยร่างกายจะเกิดภาวะดื้ออินซูลิน พอเกิดภาวะดื้ออินซูลิน เวลาร่างกายได้รับน้ำตาล แทนที่อินซูลินจะจับน้ำตาลไปเก็บที่ตับนะครับ ไปเก็บที่กล้ามเนื้อ เก็บไม่ได้ครับ น้ำตาลวิ่งไปอยู่ตามไขมันตามตัวต่างๆ ทำให้เราอ้วนมากขึ้น ทำให้เราสุขภาพไม่ดี เพราะนั้นเนี่ยเราควรที่จะเลือกสารทดแทนความหวานที่ถูกต้องนะครับ ถ้าอยากจะได้ความหวานจากสารทดแทนความหวาน ผมมีตัวมาแนะนำหลายๆตัวเลย เช่น สตีเวีย หญ้าหวานเนี่ยพอทานได้นะครับ อันที่สอง erythritol พอทานได้นะครับ มาจากการหมักข้าวโพดนะครับ อินูลิน พอทานได้นะครับ ทำขนมอร่อยดี อันที่สี่ หล่อฮังก้วย หรือ monk fruit ก็พอทานได้ แต่ตัวหล่อฮังก้วยนี่ต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ บางทีเนี่ยเขาผสมอย่างอื่นมา ก็เลือกร้านที่ไว้ใจได้แล้วกันนะครับ มาต่อกันที่อาหารชนิดที่สองครับ นั่นน่ากลัวเหมือนกันครับ นั่นก็คือ sport drink หรือเครื่องดื่มเกลือแร่ต่างๆนะครับ ถามบอกว่า เฮ้ย เครื่องดื่มเกลือแร่ออกกำลังกายมันก็ต้องดี กินเกลือแร่มันก็ดี ก็บอกฮะ เกลือแร่เนี่ยดีนะครับ เสริมสร้างเขาเรียกว่า ไปทดแทนสิ่งที่เราเสียไปตอนออกกำลังกาย เพียงแต่ว่ามันเสริมตัวอื่นมาครับ นั่นก็คือน้ำตาล ซึ่งเยอะมากๆ บางชนิดบางยี่ห้อเนี่ยในขวดหนึ่งนะครับ เช่นประมาณสัก สามร้อยถึงห้าร้อย ซีซีเนี่ย มีน้ำตาล สี่ถึงหก ช้อนชา ซึ่งเยอะมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันหนึ่งแนะนำให้ทานน้ำตาลไม่เกิน หก ช้อนชา ถ้าท่านทานตัว sport drink เนี่ยนะครับ วันหนึ่งแค่ขวดเดียวอ่ะ ท่านไม่ต้องทานน้ำตาลเพิ่มแล้วอ่ะ เพราะน้ำตาลเขาเยอะจริงๆ เพราะนั้นต้องระมัดระวัง อุตส่าห์วิ่งมาตั้งเยอะนะครับ วิ่งมา ห้า กิโล กิน sport drink ขวดเดียวหมดเลยนะฮะ ที่วิ่งมาจบกันไม่ผอมสักทีนะครับ มาต่อกันที่อย่างที่สามครับ นั่นคือเรื่องของสลัดและน้ำสลัดครับ สลัดและน้ำสลัดเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ เพียงแต่ว่าถ้าท่านเลือกผิดท่านเสร็จแน่นะครับ คือตัวสลัดเนี่ย ถ้าท่านทานสลัดที่เป็นผัก ใบเขียวเป็นแผ่นๆเป็นใบอย่างเงี้ยไม่ค่อยอ้วนแต่ถ้าท่านทานผักที่มันเป็นผักหัวเช่นเป็นเผือกเป็นมันหรือว่าข้าวโพดพวกนี้คาร์โบไฮเดรตเยอะทานเยอะแล้วอ้วนทานนิดหน่อยโอเคนะครับส่วนน้ำสลัดถ้าเป็นน้ำสลัดที่แบบสำเร็จรูปส่วนใหญ่ทั้งหวานทั้งมันนะครับหวานมาจากน้ำตาลมันๆเนี่ยมาจากพวกน้ำมันพืชอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเรามาระวังถ้าเป็นไปได้แนะนำเป็นพวก balsamic หรือว่าพวกน้ำส้มสายชูแล้วก็ใส่เป็นพวก เขาเรียกอะไรอะ น้ำมันของน้ำมันมะกอกอ่าอย่างเงี้ยโอเคนะครับก็อย่าใส่เยอะหรือว่าจะกินแบบครีมก็ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ห้ามแต่ว่าอย่าทานเยอะเกินไปผมอ่ะส่วนใหญ่จะทานแบบเอาไปจิ้มไม่เอาน้ำสลัดราดนะครับแล้วก็จะเพิ่มพวกโปรตีนต่างๆจะได้อิ่มนะครับแล้วก็จะได้มีสุขภาพดีเช่นอกไก่เช่นปลาแซลมอนอย่างเงี้ยทานได้นะครับหรือเพิ่มถั่วไปก็ได้ไขมันชั้นดีก็แนะนำเลยนะครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่สี่ครับอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันครับนั่นคือพวกอาหารที่เขียนว่า low fat free fat ต่างๆไม่ว่าจะเป็นนมไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ตหรืออาหารต่างๆคือพวกนี้นะครับ ต้องบอกว่าเวลาเราเอา fat ออกไปเนี่ยความอร่อยมันจะลดลงนะครับทางบริษัทที่เขาทำเนี่ยบางทีเขาจะเติมน้ำตาลเข้าไปเพื่อให้อร่อยขึ้นแต่บางยี่ห้อบางอย่างเขาก็ไม่เติมน้ำตาลนะฮะซึ่งถ้าดูแล้วน้ำตาลต่ำด้วย fat ต่ำด้วยเนี่ยก็ทานไปไม่ว่ากันอร่อยดีเหมือนกันนะครับก็ลองเลือกเอามีหลากหลายแต่หลักคือดูฉลากทุกครั้งดูว่าน้ำตาลมันสูงมากหรือเปล่านั่นเองครับมาต่อกันที่ชนิดที่ห้าครับอันนี้ก็น่ากลัวสุดๆนั่นคือน้ำผลไม้นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าก็ตามให้ท่านคิดดูนะฮะน้ำส้มแก้วหนึ่งอ่ะใช้ส้มสิบลูกแต่ว่าส้มสองลูกท่านก็ทานอิ่มแล้วแปลว่าท่านทานน้ำส้มหนึ่งแก้วเนี่ยได้น้ำตาลเยอะมากๆเพราะฉะนั้นจะทานไม่ห้ามแต่วันหนึ่งไม่เกินหนึ่งแก้วสำหรับน้ำผลไม้คั้นนะครับและถ้าไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แนะนำเลยเพราะมีแต่น้ำตาลเหมือนน้ำหวานเลยนะครับไม่ดีต่อสุขภาพครับและนี่ก็คือห้าสิ่งที่จะทำให้ท่านแย่แน่ๆถ้าท่านคิดว่ามันเป็นอาหารสุขภาพครับก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ